สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
โอ้โหเราดีจัดเต็มนะเนี่ยเท่นะเนี่ยรอเท่เลยรอเท่เลยนะคะวันนี้อยู่กับเก๋โตโต้คาค่ะ
เท่ไหม โอเท่นะ แล้วผมบอยโตออโต้คาร์ครับผม
แน่นอนเห็นเราสองคน
ครับ
เรามากับรายการ
รายการอะไรอ่ะ
ความรู้รอบรถจ้า
อ่าโอเค
เดี๋ยวเราอยู่กันมากี่
รอเรือ
อี พี แล้วรายการอะไร
โอเครอเรือชัดเจนมาก
ชัดเจน
นะครับ
รอบรถนี่ลินดี้ลินดี้ <laughs> นะคะอ่ะวันนี้นะคะเราก็จะมากับ choice ตัวเลือกที่ว่า ถ้าคุณมีงบ แปดแสน บาท คุณจะเลือกอะไร ระหว่างสองรุ่นตรงน
อี้ืม
นะคะอ่ะฝั่งทางด้านเก๋เน้นความบึกบึนแข็งแกร่ง <laughs> เล่นใหญ่เล่นใหญ่ จะเป็นตัว Honda CR-V สองจุดสี่ อี เอส four wheel drive รถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ
โอ้โห เดี๋ยวนะ รถปี สองพันสิบเก้า
ใช่แล้วค่ะ
เมื่อกี้บอกราคาเท่าไหร่นะ
งบไม่เกิน แปดแสน
ไม่เกินแปดแสนโอ้โห
ถูกต้อง
นี่ตัวท็อปปะเนี่ย
จัดเต็ม ออปชั่นจัดเต็มด้วยนะคะ
โอเค
four wheel ด้วย เหมาะกับสายแคมปิ้งแบบเรา
อ่าฮะ สองจุดสี่อี
นะคะ
แอล นั่นเองใช่ไหมตัวนี้
อี เอส เพราะว่าเขาปรับเป็นห้าที่นั่งแล้ว
อ๋อ ตัวนี้ อีเอส โอเค
ของหนูก็จะเน้นขับขี่คนเดียวแต่ว่าอยากได้พื้นที่ไง พื้นที่ข้างหลังเอาไว้แบบว่า
อือฮึ
ปูที่นอนนอนเก็บคงเก็บของเก็บสัมภาระได้
ทำไมชอบเที่ยวอ่ะเนี่ย
ชอบเที่ยวสายแคมปิ้งค่ะ
โอ้โห
อ่ะ ของพี่บอยวันนี้แต่งตัวหล่อขนาดนี้
ฮะ
ยังไง
ของผมเป็น Camry นะครับผม Camry ตัวนี้อยู่ในโฉมปัจจุบันอยู่เป็น
Camry
all new อยู่นะครับผม
อือหือ
ก็ปี
สองพันสิบเกา
สองพันสิบ สองพันสิบ้เก้า เหมือนกันนะครับผม
อือหือ
นี่สี โอ้ สีดำเหมือนกันด้วยนะ
สีดำเหมือนกัน
นะครับผม เป็นในรุ่น สองจุดศูนย์ จี นะครับผม
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกอย่างผมก็แล้วแต่ชอบนะถ้าราคาเท่ากันในสอง
อือหือ
สองรุ่นนี้แล้วแต่ชอบแต่ผม ผมชอบมาทางนี้
ถ้าพี่บอย พี่บอยจะเลือก Camry อะทำไม เพราะเหตุผลอะไร
ก็ผมชอบความคล่องตัว
อ่า
แล้วผมเป็นคนโสดไม่มีครอบครัวไง แล้วผมเป็นคนโสดไม่มีครอบครัวไง
อ่า
แล้วผมเป็นคนโสดไม่มีครอบครัวไง
อ่า
ไปไหนมาไหนคนเดียวผมก็ใช้อย่างนี้
เดี๋ยวที่พูดเมื่อกี้ตัดออกสื่อได้ไหม
<laughs> นะครับ แล้วก็
ค่ะ ไปไม่ถูกเลย ก็เน้นความหรูหรา
โอเค เน้นความหรูหรานะครับผม
อ่า
ก็ดูพรีเมียมแล้วก็
อือหือ
สมรรถนะโอเคอย่างเงี้ย
อืม
ความโฉบเฉี่ยวมีเพราะโฉมนี่มันปรับมาสปอร์ตขึ้น ก็เลยชอบแบบนี้นะครับผม
ใช่ อื มได้หรู
เออ อืม
ได้ความสปอร์ต
อ่ะฮะ
ได้ความกว้างอือหือ
ความกว้างความคล่องตัวมีหมดนะครับผมสมรรถนะโอเค
ค่ะ
เพราะถือว่าเป็นรถใหญ่ละนะครับผม
สมรรถนะ อ่า นะคะ
แต่ซี อาร์ วี ก็ไม่ใช่ไม่ดี ตัวนี้ก็ดีนะครับผม
ซีอาร์วีแน่นอนค่ะมันก็จะเหมาะ
นะครับ
คือ ต้องบอกก่อนของเก๋ก็จะเป็นสไตล์ขับคนเดียว
ครับ
ซึ่งคลิปที่แล้วเก๋ก็จะบอกว่าเก๋จะชอบรถที่แบบว่าเน้นการขับคล่องตัวนะคะ
อือหือ
ถ้าเป็นในตัวเมืองหรือเมืองกรุงอะไรต่างๆเนี่ยเราก็อาจจะดูเป็นคราวที่แล้วดูเป็นอะไรนะคราวที่แล้วก็จะเป็นตัว Altis ถ้าเน้นการใช้ในชีวิตประจำวันเพราะอะไรหนึ่งขับขี่คล่องตัวประหยัดนะคะหาที่จอดง่าย
อ่าฮะ
แต่ด้วยความที่ว่าอีกมุมหนึ่งเก๋เนี่ยเป็นสายแคมปิ้งชอบเที่ยวชอบลุยนิดนึง ดังนั้นอยากได้รถที่แบบว่าเป็นเพื่อนคู่ใจนี่เลย ตอบโจทย์มากๆกับตัว Honda ซี อาร์ วี แล้วเป็นตัว โฟร์ wheel ด้วยนะ
ครับ
ไปเขาคงเขาคอขึ้นดงขึ้นเหนือไปได้สบายๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว
ครับ
อี เอส ซึ่งเขามีการปรับมาใหม่เป็นรูปแบบห้าที่นั่ง
อือหือ
เราไม่เน้นบรรจุคนเยอะค่ะ ไม่เน้นเน้นพื้นที่ในการแบบว่าวางที่นอนนอนได้อ่าหรือว่าเอาไว้แบบวางคงวางของผู้เขาผู้หญิงไง
ครับ
เที่ยวทีชูต้องมีเป็นร้อยนะคะริมสระเดินตลาดนะคะหรือจะแวะวัดแวะอะไรคือจะชุดต้องเปลี่ยนเยอะนิดนึงนะคะ ดังนั้นคือเจ้าคันนี้ตอบโจทย์เลยสำหรับเก๋นะแต่คุณล่ะคะ
ครับ
ชอบเป็นตัวไหนถ้าคุณมีงบ แปดแสน บาทนะคะ คุณก็สามารถเลือกได้สุดท้ายแล้วขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าแต่ละคนที่มาเลือกซื้อรถเนี่ย ผมเข้าใจว่าเขาต้องมีการคิดคำนวณมาแล้ว
ค่ะ อืม
ปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับผมที่ทำให้มาเลือกรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ
ค่ะ
บางคนชอบแบรนด์นี้
ใช่
บางคนชอบแบรนด์นี้
อ่าบางคนแบบสาวกโตโยต้าบางคนสาวกฮอนด้า
อ่าบางคนชอบ เออ นะครับบางคนชอบ
อืม
สมรรถนะแบบนี้ บางคนชอบเครื่องยนต์แบบนี้ แม้แต่ดีเซลจริง ๆก็มีดีเซลด้วยนะเอ้ยบี
อืม
ซี อาร์ วี ก็มีดีเซลด้วยนะครับผ่มเหมือนกัน Camry ก็มีไฮบริดมีอะไร
ใช นะคะ อือหือ
บางคนชอบรูปทรงแต่อาจจะชอบเครื่องไฮบริดก็ได้ เน้นความประหยัดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว
บางคนจะไฮบริดยังมีความกังวลอ่ะก็เล่น สองจุดศูนย์ จี ไปนะครับผม
ถูกต้องนะคะ
แต่ไม่ว่าจะเล่นคันไหนนะครับที่เออไม่ว่า
จะเล่นคันไหนจะเลือกแบบไหนอ่ะ
จะเลือกแบบไหนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็ที่โตโต้คาร์ของเรานะครับ มันมีมาตรฐานของเราอยู่นะครับ คือ
ค่ะ
การซื้อรถของเราเนี่ย เราซื้อรถสวยคัดสภาพมาอย่างดีนะครับ
อือหือ
รถโทรมนี่เราไม่ซื้อเลยนะครับผม
ค่ะ
รถแต่งซิ่งรถอะไรเนี่ยสังเกตว่าที่โชว์รูมเราไม่มีนะครับผม
ไปนี้ไม่ <laughs> ค่ะ
ซื้อรถกับที่เราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคันไหนเนี่ยรถ สามสี่ร้อยคันเนี่ยลูกค้าสบายใจได้เลย
ค่ะ
สามารถถามข้อมูลกับทางฝ่ายขายของเรากับทางพนักงานของเราได้เลยนะครับ ว่า
ค่ะ
รถคันนี้อะไรยังไงนะครับผมเพราะว่าตรวจสอบได้หมดนะครับผม
อืม ตรวจสอบได้ ค่ะ
และที่สำคัญของเรารถชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำอะไรเงี้ยเราไม่ซื้อเข้ามา
ใช่แล้วนะคะ
นะครับผม เพราะฉะนั้นที่โชว์รูมเราไม่มีรถแบบนั้นขายลูกค้าสบายใจได้เลย
ถูกต้องนะคะ
เรื่องเครื่องยนต์เรื่องเกียร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืม
มีการเช็คมีการตรวจสอบมาอย่างดี
ใช่แล้ว
เครื่องไม่เคยผ่าฝาไม่เคยเปิดสายฟงสายไฟต่างๆ
อืม
ไม่เคยย้ำไม่เคยแมปไม่เคยใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
อื ม
เราจะเน้นรถเดิมนะครับผมและรถที่ไม่โทรมนะครับ
ถูกต้อง ใช่แล้ว
ทุกคันเราคัดสรรมาแบบนี้นะครับผม
โอเค อือหือ
เออเป็นไง
<laughs> หมดยังหมดยังยังไม่หมดนะคะ
ยังไม่หมดรับประกัน รับประกัน
รับประกันด้วยแต่ก่อนที่จะไปที่รับประกันคือต้องบอกก่อนว่าอย่างที่พี่บอยพูดแหละเนาะไม่ว่าคุณจะเลือกเป็นตัว Honda ซี อาร์ วี ก็ดี หรือว่าจะเป็นตัว Camry ก็ดีนะคะ ทุกคันของเราซึ่งมีการคัดสภาพมาดีอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นมั่นใจกับตัวรถของเราได้เลยกับการซื้อรถที่โตโต้คาร์และนอกเหนือจากการคัดสภาพรถมาอย่างดี มีทีมงานดูแลอย่างดี เรามีบริการหลังการขายดีๆค่ะ กับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานสูงสุดถึง สี่ ปี
อือหื
อืม
เยอะนะเยอะ
ย้ำมาย้ำเลยสี่ปีนะคะจากฟิกแมนนะ
เยอะ เยอะนะครับผม ครับ
คุณสามารถไป search ได้เลย เพราะว่าเขาเป็นนะคะบริษัทที่รับประกัน warranty ในเนี่ยอันดับหนึ่งอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็ยังไม่หมดนะ
ครับ
อันนี้ดีมากๆเลยไม่ว่าจะใช้ในตัวเมืองหรือว่าออกต่างจังหวัดนะคะ เพราะว่าเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศค่ะ บางทียางแตกน้ำมันหมด แบตหมด โทรเข้าเบอร์ call center ได้เลยนะคะ จะมีกับบริการดีๆมาให้คุณถึงที่เลยค่ะ
ครับ
นะคะ ดังนั้นนะคะ คุณจะสนใจเป็นรุ่นไหนก็ดีก็สามารถเลือกได้ตามไลฟ์สไตล์ตามความชอบแต่ทั้งสองคันนี้คือรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ และที่สำคัญอยู่ในงบราคาไม่เกิน แปดแสน บาท
อืม ถูกมากนะครับผม
อ่า
เพราะยังไงทั้งสองคันนี้ ป้ายแดงมาล้านกว่าทั้งคู่
ล้านสี่ up เกือบล้านห้า
ใช่ครับ
นะคะ วันนี้คุณสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเรา ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะว่าถ้าเป็นคุณมีงบ แปดแสน บาท คุณจะเลือกคันไหนระหว่าง All New Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี รถปี สองพันสิบเก้า กับ Honda ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี เอส นะคะ โฟร์ wheel drive รถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ แล้วก็ฝากกับนะคะนี่เลย ความรู้รอบรถจำชื่อรายการเราได้ยัง
จำได้แล้วครับ
นะคะ ความรู้รอบรถของเราด้วยนะคะ ฝากคอมเมนต์ ฝากติชม คอมเมนต์อะไรต่างๆได้เลย แล้วก็ฝากกับสื่อของเราต่างๆด้วยนะคะวันนี้หมดหน้าที่ของเราสองคนแล้วค่ะ
ครับ
เจอกันได้ใหม่ อี พี หน้านะคะ จะเป็นรถรุ่นไหน ราคาเท่าไหร่ สภาพจะเป็นยังไง คุ้มค่าขนาดไหน รอติดตามชมได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ